กับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องเจสี Channel ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตามคำเรียกร้องเนาะค่ะ มี เอฟ ซี เรียกร้องมาแอดตามเซียนลุนให้แน่เนาะค่ะ แอดมินก็ตามให้แล้วค่ะท่านผู้ชม ซึ่งผลรางวัลงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ รางวัลที่หนึ่งออก ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ เลขท้ายสองตัวออก สามหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม กะยินดีนำท่านผู้ชมที่ถือรางวัลเนาะค่ะสำหรับท่านที่บ่ถือแอดมินก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ต่อไปเนาะค่ะ แอดมินก็บ่ถือคือกันค่ะท่านผู้ชมซื้อมินซื้อสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ออกสามหนึ่งเนาะค่ะข้างบนก็ซื้อหนึ่งสี่ออกศูนย์สี่เอาค่ะท่านผู้ชม ได้แค่เฉียดเนาะค่ะ สู่ต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนจะไปรับชมเนาะค่ะกับไปฟังคำเตือนจากทั้งช่องเจสี Channel เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมเนาะค่ะตัวเลขของเซียนลุนเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับ ดับบนทุกหลักสองสูตรนี้เนาะค่ะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองค่ะท่านผู้ชม เอาอยู่เนาะค่ะดับสามกับแปดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินคำนวณให้แล้วดับที่สามกับหนึ่งค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ก็ได้เนาะเพราะว่าปีนี้เพิ่นว่าท่านได้เคยหลุดจากเทื่อเนาะค่ะสำหรับสองสูตรนี้ แต่ว่าพอแอดมินลงเนาะค่ะดับ ทุกหลักหาสูตรค่ะท่านผู้ชมผิดไปสองสูตรเนาะค่ะ ซึ่ง งวดนี้ก็คำนวณแล้วดับสามหนึ่งเก้าหนึ่งสามจะเดินต่อบอเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าสูตรดับนี่ทำเพิ่นดับ ถ้าเพิ่นผิดแล้วงวดหนึ่งอาจจะเดินต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยต้องใส่สูตรนี้ต่อไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หลักร้อยบนระยะยาวแอดมิน ลงให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมกะไปรับชมได้เนาะค่ะ อี พี ที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม คลิปเต็มเนาะค่ะสำหรับหลักร้อยที่แอดมินลงให้งวดนี้คำนวณได้แล้วเนาะค่ะ สาม สี่ ห้า วิเคราะห์เบิ่งค่ะท่านผู้ชม วิเคราะห์เบิ่งว่า น่าจะมาตัวไหนเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วแอดมินไปตัดสูตรดับซึ่งสูตรดับกะ ผิดค่ะท่านผู้ชมกะทำก็เลยทำให้แอดมินจับผิดเนาะค่ะสูตรดับได้เลขคู่ค่ะท่านผู้ชมก็เลยฟันไปที่หกตัวเดียวเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วได้ ห้าหกเจ็ดผลรางวัลก็ ห้าศูนย์สี่ กะเสียดายเนาะค่ะ เสียดายที่ว่าแอดมินจับให้ผิดค่ะสูตรดับ หลักร้อยผิดเนาะค่ะฟันตัวเดียวก็เลยผิดเอาท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินยังหาตัวตัดบ่ได้เพราะว่า สูตรดับหลักร้อยแอดมินบ่มั่นใจในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าดับหลักร้อยมีหลายสูตรซึ่งจะบ่ชนกันเดี๋ยวเป็นแอดมินจะหาสูตรหลักร้อยแม่นๆมาตัดเนาะค่ะ หรือท่านผู้ชมอาจจะเอาไปตัดกับอาจารย์อื่นที่เพิ่นมีหลักร้อยแม่นๆก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมอ่ะ สำหรับเลข เซียนลุนเนาะค่ะ เปิดตัวเซียนลุนงวดวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะท่านผู้ชม ซึ่ง เลขอาจารย์เพิ่นเข้าเก้าสามห้าเก้าสามเนาะค่ะ เพิ่นกะ แตกสามตัวไหมค่ะแอดมินก็เลยนำเสนอให้ท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมานี่ค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหกมิถุนาเนาะค่ะวิ่งบนห้ารองสี่ ถือทั้งหาทั้งสี่เนาะค่ะพอผลรางวัลออกห้าศูนย์สี่เนาะค่ะนี่แต่ว่าอาจารย์จับคู่ให้มีศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่แล้วก็สองหกค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยสามสี่เจ็ด ซึ่งหลักร้อยของอาจารย์บ่ถือเนาะค่ะงวดว่างหันถ้าถ้าอาจารย์เอาหลักร้อยสี่ไปจับใส่สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ มันก็จะถูกโต๊ดอะค่ะท่านผู้ชมเอา เลขล่างเพิ่นกะให้มากับบ่ถึกเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมไปดูเนาะค่ะ เลขเซียนลุน ล้านแตกอีกแล้วเนาะค่ะเพราะว่า กะมี เอฟ ซี ของอาจารย์เยอะเนาะค่ะ เพราะว่าท่านอาจารย์ก็ลงทาง YouTube หลายช่องเนาะค่ะช่องใหญ่ๆเนาะค่ะอาจารย์อยู่อุดรค่ะท่านผู้ชม งวดนี้อาจารย์ให้วิ่งสามกับสี่ค่ะจับคู่มีเก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ตัวร้องค่ะหนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์ห้า เก้าห้า พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหลักร้อยหนึ่งสี่ห้าค่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมหมดเนาะค่ะนี่มี วิ่งบนสามกับสี่ จับคู่เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์ห้า เก้าห้าเป็นตัวร้องค่ะหลักร้อยหนึ่งสี่ห้า อาจารย์ก็มีจับสามตัวให้เนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขสามตัวของอาจารย์เนาะค่ะ หน้าที่สองค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม และ เอฟ ซี จะพึ่งว่าอุ้ยอาจารย์คือให้หลายแท้เนาะค่ะอาจารย์ก็มีตัวเน้นให้อยู่ก็คือนี่เต็ม เต็มสูตรของอาจารย์เลยค่ะถ้างวดที่แล้วอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์ให้เต็มสูตรอาจารย์ก็อาจจะถูกสามตัวเป็นสามตัวโต๊ดเนาะค่ะอาจจะจับสี่ศูนย์ห้าค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอาจารย์ก็ตัดให้แค่ เจ็ดศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่งห้ามันก็เลยเป็นอ่าบ่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมสามตัวแต่ว่างวดนี้อาจารย์จับสามตัวให้เนาะค่ะแต่ว่ามีตัวเน้นค่ะ หลักร้อยหนึ่งสี่ห้าค่ะท่านผู้ชม ไปชนสูตรหลักร้อยแอดมินอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมของอาจารย์เอา เดี๋ยวเด้อค่ะ หลักร้อยแอดมินแม่นี่ สามสี่ห้าชนตัวใดค่ะท่านผู้ชมชนกัน ชนที่สี่กับห้าค่ะ ค่ะ สำหรับ หลักร้อยหนึ่งสี่ห้าเนาะค่ะ อาจารย์จับให้เลขสามตัวค่ะท่านผู้ชมนี่มี หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ สี่เก้าสาม สี่เก้าสี่ สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่ ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ แต่ว่าอาจารย์มีตัวเน้นให้ที่แอดมินวงกลมเด้อค่ะ เน้นที่หนึ่งเก้าสี่ สี่เก้าสาม สี่ศูนย์สาม ห้าเก้าสี่ค่ะท่านผู้ชม มักน้ำอาจารย์จักโตบ่ค่ะ มักกะจัดขัดกะพานจังมาเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวกะมีสิทธิ์ถูกมีสิทธิ์ผิดค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า กะ บ่มีไผทราบล่วงหน้าเนาะค่ะว่าตัวเลขจะออกตัวใดกะสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลเนาะค่ะเป็นเงินเทวดาค่ะท่านผู้ชม อ่ะ แอดมินฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ